สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย โครงการชีวาไทยรามคำแหง เซนส์ใหม่ของการใช้ชีวิต
จริงๆแล้วพื้นฐานของวิชาชีพคืออยู่บนความเป็นไปได้อยู่บนความจริงนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกแบบอะไรสักอย่างแล้วสร้างไม่ได้เนี่ยมันมันผิดหลักการ เราเป็นอาชีพซึ่งมีจินตนาการได้นะครับแต่ว่าต้องทำให้เกิดขึ้นจริงได้อันนั้นคือสถาปนิกที่ดี
พอจบออกมาณตอนนั้นเนี่ยวิชาชีพสถาปนิกเป็นที่ต้องการของตลาดไหมครับ
จังหวะที่ผมจบมานะค่อนข้างดีคนอยากจะได้สถาปนิกไปทำงานเยอะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจมันบูมพอดีก็ได้ทำงานในสถานที่ที่ดีนะครับแล้วก็ทำงานเข้ามาทำงานแต่เช้าหกโมงเจ็ดโมงมาทำงานทุกวัน
อืม เออขยันนะ
ขยันว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ทำงานโดยที่ไม่มีการบ่นคือเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้ทำเล็กก็ทำเล็กเขาให้ทำใหญ่ก็ทำใหญ่
เออ อืม
เช่นบางทีในกระบวนการของการทำงานออกแบบเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ออกแบบบางคนก็ต้องไปทำรายละเอียดคือออกแบบรายละเอียดต่างๆซึ่งก็เป็นเรื่องสำหรับคนบางคนเป็นเรื่องน่าเบื่อนะครับแล้วเขาก็อยากจะออกแบบกันทุกคนจบมาใหม่ๆเราเราไม่ได้ขัดข้องตรงนั้นนะคือถึงเราจบมาใหม่ก็จริงเรามีเราคิดว่าเราออกแบบได้แต่เราก็ไม่ได้พยายามที่จะต้องทำงานประเภทนั้นอย่างเดียวเราก็ทำงานอย่างอื่นที่คนอื่นไม่อยากทำนะฮะเพราะอะไรก็ตามที่คนอื่นเขาไม่อยากทำเขาโยนให้เราทำเราก็ทำหมด
ครับ ครับ อืม ปรากฏว่ามันส่งผลทำให้เราได้ในทำได้ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ป่ะฮะ
ใช่ คือ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างนั้น แล้วเราก็รู้รายละเอียดต่างๆที่ควรจะรู้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็คนที่เป็นคนดูแลเราเป็นเจ้านายเราเนี่ยเขาก็มีความพอใจในการทำงานของเรา เพราะว่าเขาคิดว่าให้เราทำอะไรยากง่ายแค่ไหนเราก็ทำได้หมด ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเรียกว่าอยู่ในกรอบ ทำอยู่สิบปีจนกว่าจะมาเปิดบริษัท จังหวะเนี่ยเรื่องสำคัญมาก ผมผมเปิดออฟฟิศในจังหวะซึ่งคนอื่นเขาไม่เปิดกันอ่ะ ผมเปิดตอนจังหวะของปี สี่สิบ ซึ่งเศรษฐกิจลงเหวกันหมดอ่ะนะฮะผมก็
เออฟองสบู่แตก
คนอื่นว่ามีใครเขาอยากเปิด ผมมองเห็นว่ามันเป็นจังหวะซึ่งดี ผมก็เปิดตอนนั้น
ทำไมอะครับ
ถ้าเราเริ่มธุรกิจเราจากจุดที่ต่ำสุดเนี่ยมันไม่มีทางต่ำกว่านี้ ถ้าเรารอด สี่สิบ ไม่ได้เนี่ยที่เหลือไม่มีอะไรยากนะครับ
อืมเพราะว่ามันต่ำที่สุดแล้ว
เพราะมันต่ำสุดแล้ว
ใครๆก็ตกต่ำทั้งนั้น
นะแล้วถ้าเกิดตลาดมันเริ่มโตเนี่ยเราจะโตพร้อมตลาด
ครับ
ตอนที่อยู่บริษัทเก่านี่ทำคอนโดเป็นว่าเล่นเลยฮะสามสิบชั้นนี่ทำไปหลายตึกเลยพอตอนมาเปิดออฟฟิศตัวเองเนี่ยงานแรกที่ออกแบบเนี่ยเป็นห้องน้ำหนึ่งห้อง
อืม เนี่ย
เป็นส้วมหนึ่งอัน แล้วก็ห้องนอนหนึ่งอันนะพื้นที่รวมกันแล้ว
อ่า อ่า
สามสิบ ตารางเมตร
แล้วมันเติบโตขึ้นมายังไงฮะมันเกิดจากการบอกต่อหรือว่า
ก็เรา
เรามีแผนการตลาดยังไงไหมที่ทำให้บริษัทเราแบบเป็นที่รู้จัก
ไม่
connection หรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่มี ผมว่าเนี่ยผมเนี่ยไม่มี connection ที่สุดแล้วนะจริงๆแล้วการได้งานจากเพื่อนฝูงเนี่ยแทบจะน้อยมาก
อืม
สิ่งที่จะเป็น marketing ที่ดีที่สุดของเราคือว่าเราเริ่มจากว่างานแรกที่เราทำเราทำให้ดี
อืม
เล็กใหญ่ไม่ทราบทำให้ดี พองานแรกทำแล้วออกมาดีเนี่ยคนก็จะบอกต่อว่าเออไอ้นี่มันทำงานดี
อืม
เราก็จะทำงานต่อไป
อืม
ทำงานต่อไปก็ทำให้ดีอีก เพราะฉะนั้น marketing ของผมอันเดียวที่ทำก็คือว่าทำทุกงานให้ดี
อืม ผมเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครจะจ้างให้พี่ด้วงเนี่ยนะ
ฮะ
ออกแบบบ้านให้สักหนึ่งหลังเนี่ย
อืม
ขั้นต่ำมูลค่าบ้านของคุณจะต้องสี่สิบล้านบาทขึ้นไปจริงป่ะครับ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับ จริงๆเราทำบ้านเล็กก็ทำ สิ่งที่เราทำเราไม่ได้ทำบ้านแพงนะ เราทำบ้านดี
อืม
พอเราทำบ้านที่มีคุณภาพดี ใช้ของคุณภาพดีเนี่ย บางทีราคามันก็ราคาค่อนข้างสูง
ราคามันก็ค่อนข้างจะสูง
ประกอบกับวิธีที่เราทำงาน เราทำงานบ้านหลังนึง เราใช้ทีมหนึ่งออกแบบบ้านหลังนึงใช้เจ็ดคนนะครับ เพราะฉะนั้นค่าค่าออกแบบเราต่อหลังเนี่ยค่อนข้างสูง
ตั้งแต่ออกแบบตึกมาหรือว่าสถาปัตยกรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่ามีสถาปัตยกรรมอะไรที่แปลกๆแล้วบอกว่าต้นคิดมันอาจจะมาจากอะไรที่มันแบบดูไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วเราดันคิดได้เช่นตึกทรงปากกาหรือตึกทรงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเราลองทำอะไรหลายอย่างเยอะฮะบางครั้งความคิดเราก็ง่ายบางบางครั้งความคิดเราก็ยากบางทีอย่างที่เราทำโรงแรมอารีราชอำนะฮะโครงสร้างของตัวร้านอาหารมาจากเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะฮะ
อืม
คือแบบในจังหวะที่เราออกแบบก็มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ลองเอาโครงสร้างของเฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ยไปทำไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกเออก็พอไปไปได้ก็ลอง develop ดูมันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ซึ่งดีเราไม่ปิดกรอบความคิดของความเป็นไปได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ
พี่ด้วงมีวิธีการบริหารจินตนาการของตัวเองและของคนอื่นมารวมกันได้ยังไง
ผมยกตัวอย่างจริงๆแล้วอย่างวิธีหนึ่งที่เราใช้กันบ่อยในออฟฟิศนะคือเหมือนกับสร้าง pattern อะไรขึ้นมาบางอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมติเปอร์บอกว่าเปอร์อยากจะออกแบบบ้าน
ครับ
นะครับผมก็จะบอกว่าโอเคเรามาคุยกับน้องๆ สาม สี่ ห้า คนว่าโอเคเราจะออกแบบบ้านเปอร์นะบ้านเปอร์อยู่บนภูเขามองไปเห็นทะเล
อืม
นะโจทย์เป็นแบบนี้โอเคทุกคนไปหาภาพมาอาจจะไม่ใช่ภาพของบ้านก็ได้นะอาจจะเป็นภาพของก้อนหินต้นไม้แล้วก็แต่ซึ่งเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นหรือรู้สึกว่าบ้านของเปอร์จะเป็นยังไงทุกคนก็จะหารูปมาแบบบางทีร้อยกว่ารูปแล้วก็จะมาดูกันบางทีเราก็จะเกิดความคิดที่อยู่ระหว่างรูปเหล่านั้นขึ้นมาแล้วก็เอาความคิดเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบเปอร์สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับกับสิ่งที่เปอร์ทำได้หมดเลย
อ่า ประยุกต์ ประยุกต์อ่า สมมติถ้าผมจะทำรายการทีวีสักรายการหนึ่งผมก็ไปดูรายการทีวีสัก
ครับ ดูพร้อมๆกันนะ
ร้อยพร้อมกันด้วยเหรอ
ร้อยจอร้อยจอ
จริงเหรอ
ผมรับรองขึ้นเลย
ต้องร้อยจอด้วยเหรอ
ขึ้นเลยพรวดเลย
จริงเหรอ
จริงๆ
เดี๋ยวผมจะไปลองทำดู
เอาเริ่มจากสองจอก็ได้
อ่ะแต่ผมเข้าใจได้เพราะว่ามันเหมือนเราได้ซึมซับได้เห็นได้ผ่านตาอะไรมา
อ่า แต่ทริคมันอยู่ตรงนี้คือว่าคุณต้องเปิดพร้อมๆกันดูอันนี้เสร็จแล้วคุณไปดูอีกอันหนึ่งมันช้าไงคุณถ้าคุณจะคุณแจ๋วจริงเนี่ยคุณเปิด
อ๋อ
ดี วี ดี สามเครื่องพร้อมๆกันแล้วดูสามจอเนี่ยคุณจะแบบผมบอกได้เลยคุณ บรรเจิดเลย งานเราจะสะท้อนตัวตนของเราออกมาได้ค่อนข้างสูงมาก เรื่องของลายเซ็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมพยายามจะไม่ทำนะ ผมพยายามทำให้งานผมเนี่ยไม่ซ้ำกัน แต่ด้วยกมลสันดานอะไรบางอย่างที่ผมเป็นเนี่ยมันทำให้งานผมนั้นมันจะมีบุคลิกอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นมันมันหนีไม่ได้
เพราะถึงบอกว่ามันออกมาจากตัวตนไง
มันหนีไม่ได้